追いかけて今あのシューティングスター見たことのないストーリーに進んでいくんだ。いつの日にかきっと描いた世界へたどり着けるように。
อะ อะ ฉันขอโทษ
ไม่เป็นไร
อะ
อะไร
เออ ฉันคิดว่าตลับดินสอเธอดูเท่ดีน่ะ แย่ละ ฉันเผลอไป เอ๋ เอ๋ ทำไมเธอถึงโกรธล่ะ ฉันพูดอะไรไม่ดีออกไปเหรอ ชิบหายแล้ว เออ คุณครู ไม่ เธออย่ามาหลอกฉัน แม้ว่าเธอจะน่ารัก แต่คนที่ทำผิดก็คือผิด ใกล้เวลาสอบแล้ว นั่งห่างๆกับคนข้างๆเท่าที่จะทำได้ ในฐานะครูคนใหม่ ช่วงที่ฉันใจดีมันได้จบลงแล้ว ฉันจะเริ่มเข้มงวด จมอยู่กับความรักตั้งแต่เริ่มเข้าเรียนงั้นเหรอ เธอละอายใจบ้างไหม นั่นเป็นการโกงนะ
แต่ฉันไม่ทำหรอก
แม้เธอจะไม่ทำ เราก็ต้องห่างกันนะ อีย้ายโต๊ะสิ
ชิ
ครูทำผิดไปแล้ว โอเคครับ นี่คือสิ่งที่ผมจะพูดท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ในมังงะเรื่องนี้เนี่ย หรือว่าในหลายๆเรื่องเนี่ย ผมจะตัดจบแบบแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้แบ่งคลิปไปลงได้หลายคลิปในหนึ่งสัปดาห์นะครับ โอเค ก็ เอ่อ อันนี้ยังอยู่ในตอนที่หนึ่งอยู่เลยนะครับ ในมังงะจริงๆอ่ะ เออ ยังอยู่ในตอนที่หนึ่งอยู่เลย แต่อันนี้ตอนที่สองใช่ไหม เออ โอเค ก็มีแค่นี้แหละ ไปแล้วครับ